ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ เก็บเงินถูกตำแหน่ง ชีวิตดี ชีวิตรวย ฮวงจุ้ยดี เงินทองไหลเข้าบ้าน ไม่ขาดมือ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ เก็บเงินผิดที่ ชีวิตการเงินถึงเปลี่ยน ทั้งสะดุด ทั้งติดขัดไม่ราบรื่น อย่าช้า เช็คเลยค่ะ เก็บเงินในบ้านตำแหน่งนี้ รวยทันที กวักเงินกวักทองเข้าบ้าน การเงินราบรื่นหลับได้เงินหมื่น ตื่นได้เงินแสน ลองทำดูนะคะ ท่านผู้ฟังคะ เงินไม่สามารถซื้อได้ทุกอย่าง แต่แทบทุกอย่างต้องใช้เงินซื้อมา ซึ่งคำกล่าวนี้เป็นเครื่องเตือนสติ เมื่อเงินมีบทบาทสำคัญกับชีวิตของเราทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เคยลองคิดใหม่ค่ะว่า ตั้งแต่เกิดจนโต เราใช้เงินไปเท่าไหร่แล้ว หากเรานึกเล่นๆดู เงินที่พ่อแม่ส่งเสียเลี้ยงดูเรามา คงหมดไปเป็นหลักล้านแล้วค่ะ นี่หมายถึงเงินจำนวนมากมาย ที่เราไม่ได้ออกตังเอง เพราะมีคนคอยอุ้มชูค้ำจุน แต่ทุกคนพอโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้ว ต้องรู้จักทำงานหาเงินใช้เองไปมีหน้าที่เป็นเสาหลักเลี้ยงดูครอบครัวด้วย ดังนั้นจึงถือว่าเงินเป็นเป้าหมายหลักในชีวิต ที่ต้องพิชิตให้ได้ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของคนในครอบครัว ถึงแม้จะพิสูจน์ให้เห็นไม่ได้ว่ามีอยู่จริง หรือไม่มีอยู่จริง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ศาสตร์ความเชื่อด้านฮวงจุ้ยก็ค่อนข้างมีอิทธิพลมากต่อองค์กรธุรกิจหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กจนไปถึงขนาดใหญ่ ซึ่งเคยมีหลายคนบอกว่าการจัดวางฮวงจุ้ยที่ดี บางครั้งก็ไม่ได้มีแต่เรื่องความเชื่อเสมอไป แต่ยังมีผลต่อประโยชน์การใช้งาน และพื้นที่ความเป็นอยู่ที่ดีด้วยวิธีดูตำแหน่งทรัพย์ของบ้าน หาตำแหน่งหรือขุมทรัพย์ในบ้านให้เจอ ก่อนอื่น คุณต้องรู้จักตำแหน่งรับทรัพย์ของบ้านนั้น อยู่ตำแหน่งไหน วิธีการง่ายๆคือให้ยืนหันหน้าเข้าบ้าน โดยยืนอยู่บริเวณประตูบ้าน ตำแหน่งท้ายของบ้านฝั่งซ้ายมือ คือตำแหน่งถังเงินถังทอง ตำแหน่งทรัพย์ของร้าน คือมุมทะแยงกับประตูทางเข้า ถ้าประตูหรือทางเข้าร้านอยู่ทางซ้าย โต๊ะรับเงิน หรือสถานที่เก็บเงิน ควรอยู่ฝั่งขวามือ และวิธีเหล่านี้ยังสามารถใช้หาตำแหน่งรับทรัพย์กับห้องอื่นๆได้ด้วย หลักการจัดพื้นที่สำหรับเก็บเงินภายในบ้าน หรือร้านค้า ให้มีความเหมาะสม เพื่อเงินทองจะได้ไม่รั่วไหล มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ที่เก็บเงิน หรือโต๊ะเก็บเงิน ไม่ควรอยู่ขวางประตู ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ประตูเป็นตำแหน่งที่ไม่ดี เพราะแสดงถึงการไหลและรั่วออกของเงินทอง มีเรื่องต้องใช้เงินอยู่ตลอดเวลา และที่พักของคุณเป็นร้านค้า การตั้งโต๊ะรับเงิน ไว้ตรงประตูทางเข้าก็ไม่เหมาะสม เพราะอาจจะทำให้ลูกค้ารู้สึกไม่ดี เพราะเมื่อเข้ามาถึงร้าน แล้วกลับเจอโต๊ะเก็บเงินก่อน เห็นสินค้าเสียอีก สอง มุมทะแยงกับประตูทางเข้า ถ้าประตูหรือทางเข้าร้านอยู่ทางซ้าย โต๊ะรับเงินหรือสถานที่เก็บเงิน ควรอยู่ฝั่งขวามือ สาม ห้องน้ำ ตำแหน่งอับโชคสำหรับการเงิน ห้องน้ำถือเป็นตำแหน่งอับโชค ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับการตั้งโต๊ะรับเงิน หรือที่เก็บเงินไว้ตรงบริเวณห้องน้ำ วิธีแก้ไขคือ อาจหาตู้มาวางกั้นระหว่างห้องน้ำกับตำแหน่งโต๊ะรับเงินของบ้านได้เช่นกันค่ะ สี่ บันไดทางไหลของทรัพย์ สำหรับร้านค้าไม่ควรตั้งโต๊ะเก็บเงิน หรือเคาน์เตอร์แคชเชียร์หันหน้าเข้าบันได เพราะบันไดหมายถึงการไหลออก ทำให้เจ้าของบ้านหรือร้านค้านั้นๆไม่สามารถเก็บเงินอยู่ แต่หากมีพื้นที่จำกัด โต๊ะเก็บเงินสามารถตั้งอยู่ด้านข้างบันไดได้ค่ะ ห้า คานทับทรัพย์ หากตำแหน่งที่เก็บเงินตั้งอยู่ใต้คาน ก็เปรียบเสมือนเงินโดนคานทับ การเงินจะไม่เคลื่อนไหว ดังนั้นหากตำแหน่งที่เก็บเงินจำเป็นต้องตั้งใต้คานแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรตีฝ้าทับคานด้านบนเพื่อเป็นการแก้เคล็ด แต่หากมีตำแหน่งอื่นที่ดีกว่า ก็สามารถย้ายที่เก็บเงินหรือโต๊ะเก็บเงินไปตั้งไว้ได้ หก กระจกเงาทำให้เงินทวีคูณ หากต้องการให้เงินทองเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ตามหลักฮวงจุ้ย แนะนำว่าอาจติดกระจกเงาข้างโต๊ะเก็บเงิน เพื่อจะได้สะท้อนเงินทองภายในบ้านให้เพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ หวังว่าหลายคนจะกลับไปสำรวจตำแหน่งที่ตั้งโต๊ะเก็บเงินภายในบ้าน แล้วว่าถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยหรือเปล่า แต่ไม่ว่าจะมีตำแหน่งเก็บเงินดีแค่ไหน หากไม่ขยันทำมาหากิน ไม่รู้จักอดออม หาเงินมามากแค่ไหน แล้วใช้จนหมด ก็ไม่มีทางร่ำรวยได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน แหล่งที่มาข้อมูลนี้ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆนี้ไว้ วันนี้เราได้นำเรื่องราวมาเผยแผ่ ส่งต่อกันให้ทำเป็นทานให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชม ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ